นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาโชปสะโถปันนรโสยะทิสังคัสสะปะตะกัลลัง สังโฆโอปสะทังกะรายะปาติโมขังอุทิสยะ กิงสังคัสสะปุปกิจจัง ปาริสุทธิงอายัสสมันโตอโรเจธา ปาติโมขังอุทิสสิสามิตังสัพเพวะสันตาสาธุกังตุโนมะมนัสสิกโรมะยัสสติยาปติ โสอาวิกรยะอสันติยาอาปติยาตุนะหิภวิตาพังตุนะหิภาเวนะโขปะนายสมันเตปริสุทธาติเวทิสามิ ยาธาโคปะนาปัจเจกพุทธัสสะไวยากรังโหติ เอวะเมวังเอรูปายาปริสายะยาวะตติยังอนุสวิตังโหติ โยปนาภิกขุยาวะตติยังอนุสาวิยมาเนสระมาโนสันติงอาปติงนาวิกรยะ สัมปชานามุสาวาทัสสะโหติ สัมปชานามุสาวาโทโขปะนายัสสมันโตอันตรายิโกตโมพุทโธภควตา ตัสมาสรมะเนนะภิกขุนาอาปเนนะสเปเคนะสันติอาปติอาวิกาตภาอวิกตาหิสสะภาสุโหติ นิทานังนิธิตัง ตัตริเมจตารโรปราจิกาธรรมาอุเทสังอาคัจฉันติ โยปนาภิกขุภิกขุนังสิกขาสาชีวตมาปโนสิขังอปจคายะทุปปลยังอนาวิกตวาเมทุนังธรรมังปฏิเทวยะอันตมโสติดัชฉานกตายาปิ ปราชิโกติตังวาโส โยปนาภิกขุคามาวาอารัญญาวาอาทินนังไทยสังขาตังอธิยยะ ยะถารูเปอธินาทาเนราชาโนโจรังกหิตวาหานายุงวาพันทายุงวาปะพาชยุงวาโจโรสีปโรสีมลุงสีเทโนสีติ ตถารูปังภิกขุอทินังอาทิยามโนอายัมปิปราชิโกโหติอสังวาโส โยปนาภิกขุสันจิตจะมนุสวิกหังชีวิตาโวโรปยะ สัทธหารกังวัตตะปริยไสยะ มรณะวันนังวาสังไว มรณะวันนังวาสังวันนยะมรณายะวาตมาตปยะอายะปัมโพปริสกิงตุยหิมินาปาปะเกนะ ทุชีวิเตนะมาตันเตชีวิตาไสโยติอิติจิตตมโนจิตสังกปโปอเนกปริยาเยนะ มรณะวนังวาสังวันนยะมรณายะวาตมาตปยะอายัมปิปาราชิโกติสังวาโส โยปนาภิกขุอานาภิชานังอุตริมานุสธรรมังอตุปนายิกังอาละมริยญาณทัตตนังสมุทาจริยะอิติชานามิ อิติปัสสามิติตโตอปริณาสปเยนะสมนุกาหิยะมาโนวาอะสมานุคาหิยะมาโนวาอาปโนวิสุทธาเปโขเอวังวัฏยะอาชานะเมวังอโวโสอปจังชานามิอปัสสังปัสสามิ ตุจฉังมุสาวิลาปินติอัญญตระอติมนาอายัมปิปาราชิโกโหติอสังมาโส อุทิฏฐาโขอายสมันโตจัตตารโรปราชิกาธัมมาเยสังภิกขุอัญญตรังวาอัญญตรังวาอาปัจฉิตวานาลภติภิกขุสัตถิงสังวาสัง ยะถาปุเรตถาปัจฉาปาราชิโกโหติอสังวาโส ตัถายัสมันเตปุจฉามิกัจจิตถปริสุทธาทุติยัมปิปุจฉามิกัจจิตถปริสุทธา ตติยัมปิปุจฉามิกัจจิตถปริสุทธาปริสุทเทธายัสมันโต ตัสมาตุนะหิเอวเมตังทารายามิปาราชิกุเทโสนิธิโต